เพจภาษาบ้านเจ้า มันบ่คือภาษาบ้านข้อยเนาะ มื้อนี้เห็นกันเต็มโตเลย <laughs> ก็ตั้งกล้องไกล ไม่ต้องเห็นหน้าอุ้มๆกันเนาะ ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะจะมาอัดคลิปที่เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับคำว่า เล็กๆน้อยๆ อันน้อย ภาษาเลยเนาะ ภาษากลางก็ เล็ก น้อย อืม ทีนี้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนาะค่ะ มันจะเป็นคำที่แบบว่าเอ่อเหมือนมันเหมือนว่ามันจะความหมายเหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีบริบทที่ใช้ต่างกันอยู่เนาะค่ะ อย่างเช่นคำว่า เล็ก อ่า เล็กเนาะ ภาษากลาง คือ small แล้วก็มีคำว่า little little ก็แปลว่าเล็กๆ คือกัน เอา small กับ little ต่างกันแบบใดเนาะ small กับ little นะคะอ่าถ้า small มันจะใช้กับอันการแยกขนาดที่มันเป็นแบบว่า แสดงความแตกต่างว่า เออ ขนาดน้อย ขนาดใหญ่ สมมติว่า เนี่ย เสื้อตัวใหญ่ เราก็ใช้คำว่า big แม่นบ่ถ้าบอกว่าเสื้อตัวน้อยกว่านี้ ก็ใช้คำว่า small หรือ ถ้าเป็นจะบอกว่าเมืองเมืองใหญ่อย่างสมมุติว่าอย่างกรุงเทพที่จริงพื้นที่มันน้อยเนาะแต่เฮาเวลาเฮาว่าว่าเมืองใหญ่ก็คือมันเป็นเมืองหลวงมันแบบว่ามันมีคนหลายเฮาเลยมันมีความเจริญเฮาเลยเอิ้นมันว่าเมืองใหญ่เฮาก็จะเอิ้นมันว่า big city big city หรือ big city ก็บ่เป็นหยังนะคะ แต่ถ้าเป็นว่าเป็นเมืองเล็กๆ อย่างสมมุติว่าเมืองเลยเนาะเมืองเฮามันน้อย เมืองบ่ค่อยเจริญ เป็นเมืองที่ผ่าน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เออบ้านเฮาก็เจริญหลายอยู่ เฮาก็จะใช้คำว่า small city small city อ่าเป็นเมืองขนาดเล็กนะคะ แล้วก็จะมีคำที่แสดงแสดงความหมายว่าเล็กน้อยอีก อย่างหนึ่งก็คือคำว่า some more หรือ a little bit more ก็คืออีกหน่อยหนึ่ง อีกนิดหนึ่ง ประมาณนี้ค่ะ สมมติมีผู้ใดถามว่าเอ่อสมมติกำลังกินข้าวอ๋อยกตัวอย่างเนาะ เอาข้าวเพิ่มบ่อืมเฮาก็สิบอกเขาว่าจักน้อยหนึ่งอ่าผู้บางคนก็เอาสองบาทจังซี่นะเนาะสองบาทคือทัพพีน้อยๆจังซี่เนาะเอาน้อยหนึ่งก็คือเราสามารถใส่คำว่า some more ก็คือเอามาอีกนิดหน่อย หรือ a little bit more ก็คือเอามาอีกนิดหน่อย ก็คือใส่คือกัน แต่ถ้าสมมติว่าอ่ามันจะมีคำว่าเล็กๆ อีกอันนึงที่มันไม่ใช่เล็กๆหรอก มันจะเป็นแบบว่านิดหน่อยอีกอันนึง แต่ว่าเราจะใส่กับแบบว่า เป็นวันเวลาประมาณนี้เนาะ หรือใช้กับคนก็ได้ คือคำว่า a few a few อืม few F E W คำนี้เนาะค่ะ แปลว่า นิดหน่อย สมมติว่า อืม อีกประมาณสองสามนาทีพิซซ่าก็อบเสร็จ ก็เราก็บอกว่า in a few minutes นะ เราบ่ได้บอกว่าอีก สองสาม นาทีนะ ภาษาอังกฤษก็จะบอกว่า a few minutes นะ minutes เติม s ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าบอกว่าไปเที่ยวกันสองสามคน เราก็ต้องบอกว่า a few people a few people อ่า ประมาณนี้ก็คือ few หรือไม่ก็ a few later a few hour later a few hour later ก็คือแบบอีกสองสามชั่วโมง few days ago few days ago สองสามมื้อที่แล้ว ก็คือบ่ระบุว่ามันสองหรือสามแต่มันมากกว่าหนึ่ง เราใช้คำว่า few ประมาณนี้เนาะค่ะ ที่คำศัพท์เกี่ยวกับคำว่าเล็กๆน้อยๆนะคะ ดีค่ะ